ตั้งค่าไว้แล้ว เตรียมตัวโหลดบัตร
โอเค
เอาแบบระดับผู้เชี่ยวชาญเลย
เศร้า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  ตั้งตั้งค่ากด
<laughs> ตั้งค่าทั้งปี
ค่าซุมือ
เอาแบบระดับ
นะ
เอาระดับผู้เชี่ยวชาญเลยมา
โอ้โหสุดยอดนะเกมนี้มาดูฝีมือคุณรีเฮียกัน
แยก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 
อ่า
แยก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 
อ่าเอาก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้คุณรีเฮียมาด้วยความพร้อมนะ
เออ สอง
อ่าสวย
ไปครบละ
สอง โอ้นั่นไงเห็นไหมครบครบอีกละ
ลงไม่ถึงหมองอีหลีวะ
สวยเฮ้ยบอกเขาบอกเขาได้ของดีแล้วให้เขาออกไป
ที่จริงแท้นี่วะ
ประกาศบอกเขาให้เขาออกไปไม่มีใครลงด้วยเลยนะ
เขาอยู่บ่ทั้งครัวนี่เขาวะ
เอ้ยอะไรอ่ะมันเสียงคนหรือบอทเนี่ยเออเอ้ยแปลวแปลวหน่อยตัวนั้นนะแปลวหน่อยเออ
ไหน
นี่เด้ไทย เอ็ม โฟร์
อืมอืมอืม
เอ็มโฟร์
เออ
เอาไหม
เอาโอ้ได้นี่ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เนี่ยได้แล้วปืนอีดาบใส่กูซื้อป่ะคือ
<laughs>
เข้าเด้ออยู่นี่เด้อ
เอาไปทำไมล่ะปืนอีดาบนะ
เมฟ
เออตีมทำอะไรอ่ะ
ว้าว
อย่านะหลบดีกว่า
คือดังกีกวะ
อันตรายนะอยู่กับตีเนี่ย
ไป
รถมา
ทาง
ด้านหน้าด้านหน้า
ทาง
รถมารถมารถมามามานี่
ด้านหน้า มาละ
Marked a location.
นี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
มาแล้ว
Marked a location.
ขึ้นมา
Location.
ขึ้นมาชาสูขึ้นมาชาสู
เอ้าเอาแล้วทำไมกูไม่ยิงเนี่ยโอ้ตาย
เอา
จอดพี่ไม่จอดพี่
ตีตีระวัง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 
กำลังติดลงลงเด้งๆเล่น
โอ้ วันหนักละการกูยืนเฉย
ขี่ผ่านขึ้นมาเร็วหันนี่
เออเออ
มันมาพี่มันมาพี่มาทางพี่
นะ
Marked a location.
นั่นแหละนั่นน่ะนะตรงนั้นน่ะเดี๋ยวจะคลานเข้าไป
ผู้ใดโยนระเบิด
ใจเย็นมันมัน
นี่ละ
ใจเย็นใจเย็น
จอด ระเบิดมันปะ
อืม
มันจอดบ่
จอดจอด
เออมันมาแล้ว
ระวังทีเนี่ย
โอ้ยเบียดเล
มึงไม่ได้ยินกูพูดหรือตี
ย บ่เลี้ยว
อี
กำลังถามอยู่มันจอดอยู่ไสว่าซั่นกำลังเรียนหา
สวย
เรียบร้อยกลับบ้าน
โอ้กู
ทีเดี
โอ
เสียดายกูเด้
้ตียิงไม่ฟังไง
ตายเลย
แม่งเอ้ย ไปซุบก่อนแหน่ไปซุบก่อน
เอาของเลยครับ
โอ้ไม่ชุบแล้วเสียเวลา
อย่าไปเอาของข่อยติโล
เออ
โอ้จั่วอีหลีว่ะอิหยังวะโคตรจั่วอีหลี จักสิว่าจั่งใดเอา
โอ้ย
โอ้
ทีมตัวเองก็ไม่เว้นนะคุณเฮียนะ
จักสิว่าจั่งใดเอา ไปเอาของ
นี่ของจริงเนี่ยของจริงเป็นไง
โอ้ย
ตายเดียวก็สิเพียงของอีหยัง เก็บแอด
ตายจั่งไหนก็ยังจั่งก็ยังว่ามันซุบมาได้อยู่
โอ้
โอ้จัก
เออ
สบาย
สิว่าจั่งใด
เออเออ เออสุดยอดแล้วแหละ
เอามาเดี๋ยวได้เก็บเสียงซื่อดอกว่าจะ
อู้ผีนี่
สูบสา
โอ้ไว้ใจกันไม่ได้เลยนะ ทีมนี้
กระเป๋าสามก็มีนะว่าหั้นนะ
อิ่มเอกแปลก อืม
จอดจอดจอด
จักสิว่าจั่งใดเว้ย
เร็วๆรีบไปชุบ
ไปบ่ฮอดนี่
ตีลุงจะวิ่งไปทำไมล่ะนั่นน่ะ
มันโพดอีหลีเดะเดี๋ยวนี้
ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
ไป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 ถอยถอยถอยไปก่อนไปก่อน
เอามันหรือวะ
ฆ่าไม่ทุนแรง
ตัวเดียวได้มั้ย
เอาไม่ได้
ฆ่าไม่
หืม
อ
อย่าฆ่าไม่ทุนแรงเถอะเนาะ
ี
ยังยังหาตีก่อน รับตีก่อน
อย่าฆ่าลีเฮียแรงแท้เนาะ ไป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 ขึ้นเนินขึ้นเนินไปขึ้นเลย
ตีมันก็บ่นอยู่แล้วมันก็จะตายแล้วทั้งคันอยู่แล้วนี่เร็วๆ
ตายซะบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวลบ
บ่จอด
ลบปืนก่อนลบปืนก่อนปืนก่อน อ่ะ
จะรอดมันในทีมกูเนี่ย
ตรวจตรวจ ตายเบิดทีมแล้วกูว่า
มันจะรอดไหมเนี่ย
ไว้มันมีรถอันนั้นอยู่มันมีรถ
รถยางแตก
เอา
อันนั้นอยู่ไปเลยไปเลย
กูอยากแตกสองล้อ
มันมีรถอัน คันนั้นอยู่มันมีรถคันนั้นอยู่
เออมันมีเออมีรถสปอร์ตคันหนึ่งอยู่
มีรถ อืม
ชีวิต ได้หรออันนี้เฮา
โอ้ตายกูจะโดนดักไหมเนี่ย
ไปอยู่นี่ตอนนี้
เนี่ยปักหมุด โอ้ลำบากเหลือเกินนะ นี่เขาเรียกลำบากสากทองคำ
โอ้ ย รถยางแตก
ใจกูจะขาด เดี๋ยวถึงละ
ท่านเขายิ่งฟาวโดดลงเลยเด้อ
เออ โอ้ย
อ้าว
เหนื่อย นี่ไงกล่องมัน
เป็นหมู่มันมาบ่
เอ๊ะแต่ว่ารถหายนะ
พี่ตีศพพี่พี่
เออเออ โอ้รู้อีก
อุ้ยมีการบอกอีก มีการบอกเขาอีก
<laughs> โอ้
เออ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อข้อยสิเอา
ยอดดิ
โอ้โฮเสียเสียเกือบเบิด
โอ้ โอ้ยเหนื่อย
<chuckles>
<laughs>
เจ็บจังเนาะ
เอาอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โฮเหลือใจแท้เนาะ
<laughs>
เออ
ตรงนี้ก็ยังเล่นได้นะต้องไปหารถนะ
ที่อยากเฮ็ดประมาณนี้เนาะ
ปืนกูเสียอีหลี มาฮะ
หืมอะไรนะ
เดี๋ยวไปปืนกูเสีย
<laughs>
อยู่ในบ้านนี่นะฮะเอ้ย
โอ้ หัวเราะไม่ได้นะเดี๋ยวหอบหืดขึ้น
เสียใจแท้เนาะ
ต้องไปเอารถนะ
โอ้ยตาดัก
ต้องหารถละ
หาตัวแล้ว
อืมอืม
หาตัวแล้วรถ
แม้นเข้าวงไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอยู่ไกลเถอะวะ
ไปเอาไปเอา โอ้มี airdrop นะ
Marked a location. Marked a location.
ใครจะเสียสละ ไปหารถ เออคุณเรียว
หรือสิค่อยอันนี้เขาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเอง
โอ้สุดยอดนะ เพื่อทีมจริงๆนะตีเห็ด
Marked a location. Marked a location.
คุณคืออนาคตของชาติความภูมิใจของชาติไป
มีตัวมี มีตัวเจ้าของสิเนาะ
เออไป โอ้โห โชคดี โชคดีตีเห็ด โอ้โหนงไง ปาด
ต้นตัวตัดไปเอา
ควันตรวจตรวจไปเลยนะ
แล้วเห็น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 แล้วได้รถแล้วได้รถแล้ว
โอเค สุดยอดนะ
มีคนมามีคนมามีคนมา
เอาตัวให้รอดเอาตัวให้รอด ได้ไหม มาได้ไหม เอาเงียบ
เฮ้ยเมีย
โอเคโอ้สุดยอดนะกลับมาได้นะเอาไปจอดข้างใน สวย สวยนี่แหละ ทีมเวิร์ก
นี่เบิด ยาก็เบิด
อืม มียาอยู่นะ เอามาละ
เบิดเดี๋ยวนี้ยาก็บ่มีอัน
เออมามา
น้ำ น้ำก็บ่มี
มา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 
ลีเหี้ยเอาไปเบิด
เออดี
กูเก็บมาอย่างละหาลีเหี้ยเอาไปเบิดเลย
<laughs>
โอ้เงินไหล
เอาไป
บ่บ่มันมีมันมีตัวมาเอาอยู่กูเก็บได้หน่อยนึงเอากูไปพุ่น
อันเดียวพอ เออ
เฮ้ยเขาปล่อยเก็บมาบักหลายมันสิไปไสซั่น
อีหลีอีหลี
เฮ้ยวงไปละ
กูจะเก็บ มีตัวมาเอารถนะนะ
เออมีตัวมารถอยู่ตัวหนึ่ง
ว่า ดูดีแฮง
แต่ก็ไม่รู้แหละว่าใครเก็บ
เอาอีหลีเดียวบ่ได้บ่เลยนี่
ครับปะ
ไปหาทางโน้นไปหาโน้น
หยิบได้แต่อันเก็บเสียง
บ่บ่ไปหา
ไป
บ่บ่บ่ บ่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 ไปหาโน่นมีพอได้เล่นอยู่
อืม
ไปหาโน่นไปหาโน่นไปหาโน่นแถวอันนั้นเด้อแถวปั๊มน้ำมันก่อน
อืมอืมเออมันหอบหืดจะขึ้นเลยนะ
ไปหม้องปั๊มน้ำมัน
โอ้ผมปวดผมปวด ผมปวด
บ่
ให้ผมเข้าเถอะ ผมไม่ไหว
บ่ได้
ไม่ไหวจริงๆนะ ผมไปแล้วผมไม่ไหวจริง
จั่วปวด
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ลุกลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตรง
เอาเอาโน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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่แล้วตัวนี้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้
เรื่องนี้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้
เอาเลย
บ่ได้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 เนิน
ไม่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 
นี่แล้ว
นี่บ่ได้
ไปไปรู้รู้
เจ็บแฮงเลยเนินนี่บ่ได้
เออ
ต่ำแฮงแต่เทิงๆพู้นที่เขาสิยิงมาพู้น
Marked a location.
อืมอืมเนี่ยเนี่ยนั่น
เออนี่เนินทางหน้านี่ได้อยู่นี่
เออ
มันสินอกวงอีกหน่อย
นี่ล่ะเนินนี่ล่ะเนินนี่ล่ะเนินนี่ล่ะหินนี่พร้อมหินนี่พร้อมหินนี่พร้อม
สวยสวยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เอา
สวยตรงนี้แหละ เบ่งก่อนแป๊บนึง
เหลือสี่ตัว
หมอกนี่วะเอาคุณภาพนี่วะ
กลางวงปานนี้
โอ้พูดพูดพูด
มันขี่รถมามันสิข้ามสะพานมันสิข้ามสะพานมันสิข้ามสะพานสิข้ามสะพานมาเอาเลยนำเลยจ้องจ้อสอสองโตสองสองคนนั่นโอ้ยใช่อันนั้นเฮ็ดหยังให้เจ้าต้องต้องรั่วตัวนี้เจ้าสิไปใส่สไนเฮ็ดหยัง
ขี่รถเขาวง นี่ มันอยู่ไสล่ะบัด
เงินไปใส่เอดับ
ไม่ใช่ปะ
มันเรียนมันใต้ใต้คลองใต้คลอง
โขดหินโขดหินตรงคลองน้ำคลองน้ำ
เออโอเคโอเค
มันอยู่ใต้คลองแล้ว
ไปจอบมาสอง
รอรอรอ
สองห้า
รอรอ
สองห้าเออเออ
ระเบิดมีบ่ยามไปจักล่ะยามไประเบิดจักหน่วยสองหน่วยมัน
ด้านหน้าสโมกขึ้นนะ นั่นไง
โอ้
มีระเบิดบ่มีระเบิดบ่ไอ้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 ลิเฮียลิเฮีย
โยนไม่ถนัด
ระเบิดหลอกมันจักลูก
เข้าห้องน้ำอยู่
ไปให้มันขนแตกไปจักหน่อย
เฮ้ย
อันนี้ว่ามันระเบิดมาใส่เราแล้วนะ
สโมกนี่ว่า ขอสโมกปิด
ระเบิดถิ้มไปเลยถิ้มไปเลยโยนถิ้มไปเลย
ซ้ายก่อนนะ สวย
ยามชนะพากันเอามาแต่ไสหลายลูกแท้
ไปฟาร์มเอาเนาะ
เออ
เอ็มตัวหนึ่งไม่ใช่วะ
ก็นั่นล่ะตอน
ใจเย็นนะ
บ่แม่นตอนนี้โยนโยนแหน่บ่มีจักลูกหรอบ่บ่มีไผพามีจักลูกบ่อยู่นี่
มีอยู่มีอยู่บ่ทันโยน
สองคนนี่
อยู่ไม่อยาก
มันบ่เห็นมัน
ไม่อยากโยนเฉยๆนี่แหละ
บ่บ่เห็นก็โยนไปเนี่ยทางมันสโมกว่าหั้นนี่มันสิขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้ยแล้วเห็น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 แล้ว
นะ ไม่ถึงหรอกไกล อืม
นี่
มันอยู่ในวงปานใด
รอจังหวะรอจังหวะ
มันอยู่เทิงสูงพร้อมแหมโอ้ได้เปรียบจั่งใดมันก็ต้องขึ้นมาอยู่แล้วบ่
ต้องสูงเจ็บ
เฮ้ย
อย่าไปแลกมันเด้ออย่าไปแลกเราอยู่เทิงโนนแล้วอย่าไปแลกมันเด้อมันต้องขึ้นมา
เฮ้ยมีรถมา เอ้าโอ้เอางี้เลยเหรอ น็อกไป
ปล่อยเลยไม้ ปล่อยเลยปล่อยเลยดีผมปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยปล่อยมันคั่นอยู่หั่นล่ะ
นี่ต้นไม้
มันคั่นอยู่หั่นล่ะ
อืม
เบิดระเบิดระเบิดเบิดมีบ่เบิดมีบ่
สวย
ไหว
เฮ้ยซ้ายมือ
หลีเหี้ยหลีเหี้ยอยู่ไสวะ
กูนี่ไงอยู่ไหนเนี่ย
เออเออเออ
น็อกสอง
สวย
มีมีทางขวา เอามีหลังเขา
คุณเรียงมาเลยเหลือตัวเดียว
พี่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 
มันเหลือตัวเดียวนะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เห
เอาว่าว่าว่า
พี่พี่
รอ
หลีเหี้ยอยู่ตาต้นไม้อยู่หน้าต้นไม้นี่ครับถ้าบักดีโฮมนี่
บ่
อืมเจ็บ
นี่อยู่หน้าต้นไม้นี่
สวย เอาเลย
ใกล้กันนี่
คุณนี่เอาเลยผมค้ำให้เอาเลยเอาเลย
เลยดักซอยกันเลยนี่อยู่ตาต้นไม้นั่นเอาเจ้าแล่นลงไปหยัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออเจ้าเอาเลยเออ
เอาเลยเอาเลย
อ้าวอ้าว
ไปเขาไปยิงเขาวิ่งเขาเฉย
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
โอ้
พุ่นอยู่ทั้งพุ่นอยู่ทั้งหลัง
เฮ้ยมันยังเหลือตัวหนึ่ง งานเข้าแล้ว
โอ้ยเสียดายวะ
โอ้ตายห่าแล้ว มาได้ไหมเนี่ย
นั่นละ ฝากโน่นเลย
อ๋อ มาละ อืมโอ้เช็คคนพลาด
เสียใจแต่ว่า
โอ้ขออภัยนะเช็คคนพลาด
ลืมเบิ่งอันคน
อืม
บางทีผมมันก็ว่ามันมีเหลืออีกตัวเดียวมัน
ไม่รู้ก็เห็นตัวเดียว
เออกูจะเสียสละเอา
โอ้
โอ้ต้องขออภัยนะ
ย
นั่น
มาได้ไหมเนี่ย
เออนั่นน่ะหัวโผล่อยู่นั่น ทางซ้ายมือนิดนึง
หัวโผล่อีกแล้ว
หน้าหินเลย หน้าหินเลยเออนั่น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 หัวโผล่อยู่
เอาเลย
มันตาดีชิบหายเดี๋ยวตีเนี่ย
หินหน้าหินหน้านี่นี่นี่สองสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์
ลองคานไปดูกัน ไว้ใจไม่ได้นะตีเห็ดเออ
สุบกันหรือเปล่า สุบกันปะ
หนึ่งเจ็ด
สู้ได้ไหมล่ะ
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์
กูสิตายแล้วโอ้ โอ้ทันดอก
ไม่เห็นนะ
เอ็ดนั่นละเอ็ดนั่นละเอ็ดนั่นละ
เอสเออนี่เอส
เออนั่นละนั่นละเออนั่นละนั่นละ
เห็นจริงไหมเนี่ย
ขึ้นใส่มันหล่นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่เห็นนะ
นั่นละเอียงมาข้างขวาอีกนิดนึง
ขวาอีกเหรอ
เออนี่ละซื้อนี่ละเออซื้อนี่เออซื้อนี่ละซื้อนี่ละ
ตรงไหนวะ รอนะผมยังอยู่ในวงนะ
ลุกขึ้นยุกยกยุกเยกยุกเยกเอา
ไม่ได้ไม่ได้ผมผมไม่เห็น
ลุกขึ้นลุกขึ้นบ่ได้ลุกลุกขึ้นเสร็จเลยเดี๋ยวนี้
ลุกขึ้นอยู่ใต้เนินไหม
นอกจาก บ่แล้วนอกจากสิแล่นอ้อมนอก
มันวิวได้อยู่
เชื่อบักตีได้ไหมเนี่ย
นอกจากสิแล่นอ้อม
ทำไมไม่เห็น
บ่ว่าเราอยู่กับวงแล้วเราอยู่วงแล้วบ่ต้องไปตื่น วงมันวงมันต้อง อืมวงมันต้องมาหาเราไงวงมันต้องมาหาเรา อยู่เลยนี่ล่ะอยู่ทางหน้านี่ล่ะ
โอ้หน้า หน้าอะไรโลโอ้ยกูไม่น่าเชื่อมันเลยตีเกือบกูตาย
อุ้ยร้อยนัด
ไปนำ
อะไรเจอจุดละเห็นจุดละ
น้ำมันไหมมันมันขึ้นแม็กอยู่เนี่ย
ใจเย็นเห็นตัวก่อนนั่นไงเจอละ
มีอยู่
เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
น่า
อี
เสียใจแห้งมาก
ขนาดฉี่ได้นี่
<laughs> กูเล่นไม่ถนัดนี่พวกกำลังอันนี้นี่แหละ เสียดายคุณรีเฮียนะ <laughs> หลอกไปตาย
ตัวกูว่ามีตัวเดียวว่าซั่นก็เลียนใส่เลย
โอ้ยเอาเสียสละเพื่อทีมนะ ยังไงก็ฝากกด Like กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Tiktok ตัวนี้ต้อง ทั้งขี้ทั้งทั้งเล่นนี่
<laughs> เล่นขี้ เล่นขี้ บวกสิบเอ็ด ไป
โอ้ย ทุเรศเกิน
แดนไหมแดนไหม